ไปแล้วอาติได้ครบทุกอย่างแล้วได้โจ๊กได้น้ำเต้าหู้ได้ปลาตั้งโกให้ป๊าป๊าแล้วให้ตัวเองด้วยและอาติตังทอนกี่บาทวันนี้เหลือกี่บาท
10 บาท
เหลือ10 บาทโอเคเราจะเดินไปหรือยัง เดินไปได้แล้วข้ามข้ามข้าม แม่พาไป จับมือกัน จับมือกัน โอ้น่ากินจังเลย อาติเห็นรถไฟหรือยัง อาติเห็นรถไฟมาหรือยังลูก ตีมองหารถไฟสิลูก ตี รถไฟยังไม่มาเหรอลูก อยากรู้จังเลยว่ารถไฟมาช่วงไหนแม่จะได้พามาดูเนี่ยฮะ ฮะ อยากรู้ไหม ตีลองเดินไปดูชิมันรถไฟจะมาตอนไหน ฮะ หนูอยากลงไปหนูก็ลงไปดิ หนูก็ลงไปสิ ลงไปดูดิ อ่ะไม่ให้ลองดูลงไปนิดเดียวนะ ลงไปก่อนเร็วลงได้ไหมล่ะ ลงไปทางไหนลูก
ยอดไปเลย
ไชโย อ่ะลงไปดูดิ อ่ะอุ้มให้หนูหน่อย ไป หาลงไปเองเลย ชอบใจไหม